สวัสดีกันยามเช้าๆทุกคนครับผม เช้าวันนี้ครับวันที่ 3 กรกฎาคมครับ 2565 ครับ ข่าวในกรมอุตุนี่บอกว่าจะมีพายุมาครับ แต่ว่า ตอนนี้พายุก็ยังไม่มานะครับ พายุไม่มา แต่ก็ยังคงมีน้ำอยู่นะครับในการที่จะ จัดการทำสวนเกษตรผสมผสาน วันนี้พาทุกคนได้มาดู อีกมุมครับที่เรียกว่าเป็นมุมสวยๆนะครับ เล็กๆบริเวณโคกหนองนาของผมนะครับ หลังจากที่ ได้ดายหญ้าได้จัดการ พื้นที่ครับจากนั้นได้ นำดอกไม้ครับ ที่มันเป็นสีสัน ปลูกเร็วแล้วก็แบบคือปลูกระยะสั้นที่สุดแล้วก็แบบให้ดอกเร็วที่สุดก็จะเป็นคุณนายตื่นสายนี่แหละนะครับ มีทั้งสีชมพู มีทั้งสีส้ม มีทั้งสีขาว ทั้งสีเหลือง ขาวชมพูสลับกันนี่ครับ พาทุกคนได้มาดูกัน ก่อนหน้านี้ก็จะได้ปลูกกล้วย บริเวณริมขอบเพื่อที่จะเป็นพืชพี่เลี้ยง เพื่อที่จะปรับสภาพดินนะครับ แล้วก็ได้นำทุเรียนมาลง ตอนแรกนี่ไม่ได้ ป้องกันในเรื่องของ แสงแดดเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ปลูกไปแล้วเขาเหลืองก็เลยจำเป็นจะต้องทำ ป้องกันในเรื่องของ การที่จะไม่ให้โดนแดดจัดจนเกินไปนะครับ พามาดูกัน ขอบบอตอนนี้ก็เริ่มสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับ ดอกไม้พอออกมาปุ๊บอย่างที่เห็นนะครับ สีสันเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น แตงไทยครับ มีลูกให้ผมแล้วนี่แตงไทย ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองอยู่ทางด้านนี้ นี่ครับ ก็ปลูกเพื่อที่จะแบบบริโภคตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ขายกับพอมีพอกินครับ อย่างน้อยๆเราไม่ต้องซื้อเขานะครับ ทุเรียนฝั่งด้านนี้ก็ ทำร่มให้เขาเลยครับ <laughs> ได้หญ้าก็จะเอามาคลุมได้แถวนี้แหละนะครับ เรามาดูกัน ก็หวังว่า มันจะโตให้นะครับ <laughs> จะดูแลเขาหน่อยนะครับ เล็กๆเราอาจจะดูแลเขาแต่พอโตขึ้นเราต้องพึ่งพาเขาแล้วแหละนะครับ นั่นคือทฤษฎีทั่วไปของการ ปลูกต้นไม้นะครับ เล็กๆเราต้องใส่ใจเขานิดนึง พอเขาโตแล้วเขาก็จะดูแลตัวเองได้นะครับ มองไปอีกมุมนึงครับ นี่ครับ ฝั่งด้านนู้นก็กำลังออกดอกครับ เห็นไหมครับ เล็กๆน้อยๆมองดูเพื่อที่จะเป็นสีสันนะครับ นอกจากนี้เนี่ย หญ้านี่จะขึ้นเร็วครับ โดยเฉพาะไมยราบ เยอะเลย ก็ต้องถอนครับ ต้องมานั่งถอนแบบนี้ โอ้หนามครับ มีหนาม ขึ้นเร็วมาก หน้าฝนครับ ฤดูฝนนะครับ เราต้อง จัดการ เดี๋ยววันนี้ว่างๆครับ มานั่งดายหญ้าออกหน่อย โยนลงไป ที่โยนลงไปก็จะกลายไปเป็นอาหารปลาด้วยครับ โอเคนะครับยามเช้าๆพามาดูครับอยากจะให้เห็น บรรยากาศบริเวณโคกหนองนาครับสวยๆอีกมุมหนึ่งบริเวณด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้หญ้าออกไปละบางส่วน ดินหินเป็น หินลูกรังนะครับปลูกของ ไม่ค่อยจะสวยแต่มันก็จะเหมาะกับทุเรียนก็เลยจัดการทุเรียนมาลงไป กล้วยหอมทองหลายๆอย่างครับ ผลผลิตเริ่มขึ้นแล้ว พามาดูกันยามเช้าๆที่สวนของผมครับ มีดอกไม้มีสีสันครับก็อยากจะให้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งฝั่งด้านนู้นกล้วยก็คาดว่าจะเอาทุเรียนลงบริเวณขอบๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อย รากของเขาก็สามารถที่จะแบบ ช่วงที่เขาโตนะครับสามารถที่จะดึงความชื้น ที่เป็นน้ำจากขอบบ่อไปได้นะครับโอเคครับผมกลับมาที่มุมเดิมนะครับ สวยๆยามเช้า สวัสดีกันทุกคนครับสวัสดีครับ